สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook CoolMaster การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว OverclockZone TV ผ่านพ้นไปแล้วนะคะกับงาน CeBIT 2013 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศ Germany เมื่อวันที่ 5-9 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศงานกันค่ะ ทางฝั่ง Dell นั้นเรียกได้ว่าขนโน้ตบุ๊กมาครบทุกความต้องการจริงๆค่ะ ทั้งการทำงานแบบ Workstation หรืองานด้าน Multimedia and Gaming รวมไปถึงงานเฉพาะทางที่ต้องการความทนทานระดับการทหารและงานธุรกิจ เรียกได้ว่าเดินเข้ามาที่บูธของ Dell ต้องมีสักเครื่องที่โดนใจเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ Samsung กันบ้างนะคะ แม้ว่างานในปีนี้จะไม่มีอะไรใหม่ๆมาเปิดตัว แต่ product ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวในงาน Mobile World Congress 2013 อย่าง Galaxy Note 8.0 ก็เรียกเสียงฮือฮาได้พอสมควรเลยทีเดียวค่ะ นอกจากโทรศัพท์มือถือแล้ว ทาง Samsung ยังขนเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากมายมาอวดกันในงาน ทั้งปรินเตอร์โน้ตบุ๊ก รวมไปถึงหน้าจอ Computer และทีวีด้วยค่ะ แต่ที่เด็ดที่สุดก็ต้องนี่เลย หน้าจอแบบโปร่งใสที่ใช้ในการโฆษณาสินค้าค่ะ และในปีนี้หน่วยความจำอย่าง RAM และ SSD ก็มีมาวางโชว์ในงานนี้ด้วยนะคะ ผู้นำด้านซอฟต์แวร์อย่าง Microsoft เองก็จัดบูธได้อย่างยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันค่ะ โดยจุดเด่นของงานในปีนี้อยู่ที่การสัมผัส เพราะเจ้าตัว Windows 8 ที่เปลี่ยนจากการใช้เมาส์มาเป็นการสัมผัสหน้าจอนี่แหละค่ะ ทางฝั่งแท็บเล็ตอย่าง Surface Pro และ Windows Phone ที่กำลังได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็มีมาให้ชมกันในงานนี้นะคะ และที่สำคัญยังมี Outlook.com ที่จะเข้ามารับช่วงต่อจาก Windows Live หรือ MSN ก็นำมาแนะนำกันในงานนี้ด้วยค่ะ ค่ายที่หลายๆ คนรู้จักกันดีอย่าง Thermaltake ก็มาในงานนี้ด้วยเช่นกันค่ะ และยังมาแบบไม่ธรรมดาด้วยนะคะ เพราะเล่นขนกันมาหมดทั้งบริษัท ไม่ว่าจะเป็น Power Supply เคส เมาส์ คีย์บอร์ด รวมไปถึงหูฟัง เรียกได้ว่างานนี้มาเพื่อชาวเกมเมอร์จริงๆ ค่ะ MSI ก็นำเอา product เจ๋งๆ มาเพียบเลยนะคะ ทั้งฟากของเดสก์ท็อปอย่างเมนบอร์ดการ์ดจอ รวมไปถึงโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมด้วย อีกแบรนด์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยอย่าง ASUS ก็มากันครบทุกรุ่นจริงๆ ทั้ง Computer สำนักงาน เกมเมอร์ Computer Home Entertainment Computer ไปจนถึงนวัตกรรมล่าสุดอย่างแท็บเล็ตที่ประกอบร่างกลายเป็นโน้ตบุ๊กได้ก็มีมาให้ชมกันค่ะ ของดีๆแบบนี้ก็ต้องเอามาโชว์กันหน่อยละค่ะ ต่อกันที่ Enermax แบรนด์ที่เคยโด่งดังในอดีตแต่ช่วงนี้อาจจะดูเงียบๆไปสักหน่อย ในงานนี้ก็ขน power supply และพัดลมระบายความร้อนมาโชว์ เหมือนจะบอกไปในๆว่า พร้อมแล้วที่จะกลับมาให้สาวกได้เฮกันอีกครั้งค่ะ ด้านผู้ผลิต power supply อีกค่ายหนึ่งอย่าง FSP ก็ได้นำ Aurum 92 Plus Power Supply ระดับ Platinum ที่สามารถจ่ายไฟได้อย่างเสถียร รองรับการโหลดหนักอย่างสบายมาโชว์กันค่ะ นอกจากนี้ยังมี power supply สำหรับโน้ตบุ๊กที่ทาง FSP เคลมมาว่าเป็น World's Smallest 65 watt adapter เลยทีเดียวค่ะ สำหรับ ASRock ก็ยังคงความแรงเหมือนเดิม เพราะมาพร้อมกับนัก Overclock ระดับโลกอย่างนิกฉี ที่มายืนรอแจกลายเซ็นในงานให้กับสาวก OC Formula ค่ะ ปิดท้ายงานในวันนี้กันที่ CoolMaster ที่มาทั้งแบรนด์ของตัวเองและ CMStrom ก็ไม่ยอมน้อยหน้าใคร ขนเอาอุปกรณ์เสริมของการเล่นเกมทั้งเคส Power Supply เมาส์ คีย์บอร์ด และหูฟังมาเอาใจชาวเกมเมอร์กันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับงานใหญ่ระดับโลกแบบนี้ เทปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ